สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวน้ำยาโฟมดำโฟมขาวนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เราผสมกันแล้ว มันจะสามารถขยายได้ประมาณสัก 20 เท่านะครับ น้ำยาโฟมดำโฟมขาวก็จะมี 2 ตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวใสๆเรียกว่าโฟมขาวนะครับ หรือ part A นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีเข้มๆเราจะว่าโฟมดำนะครับ เรียกว่า part B นะครับ การทำงานคือเอา 2 ตัวนี้มาผสมกันในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งครับ โฟมจะขยายตัวนะครับ ไม่เกิน 5 นาที นะครับ จะขยายจนเต็มแก้วเลยนะครับ ลองสังเกตดู นะครับเมื่อทิ้งตัวไว้สักพักตัวโฟมนี้จะแข็งครับ เราก็จะสามารถตำพวกนี้เอาไปหล่อในตู้ลำโพง หรือว่าทำเป็นตัว Mock Up Master ของเราก็ได้ครับ ถ้าเราไม่มีโฟมที่สีขาวๆที่เราเข้าแถบมาตามกล่อง หรือว่าเราจะมาทำ master เงี้ย เราจะใช้โฟมพวกนี้แทนก็ได้ นะครับ โอเค นะครับ สังเกตนะครับว่าตัวน้ำยาเราจะ อยู่ที่ข้างล่างประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ขยายตัวขึ้นมาถึงขนาดนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียว ครับก็ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ